ในคฤหาสน์เก่า เรื่องราวแฝงไว้เสียงกระซิบกลางคืนความลับซ่อนในใจ ที่ของอดีตเงาพวกเขาทอดมาผ่านทางเดินพวกเขาเร็วเหลือเกิน ปริศนาลึกซึ้งในกำแพงซึมซับเสียงสะท้อนแห่งความเศร้าในความเงียบคืบคลานเอลาก้าวไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญ ค้นหาความจริง หัวใจเธอคือคำตอบ ในเงาของกลางคืนเธอไม่กลัว ด้วยหัวใจที่สว่างใส ความมืดจะหายไปปริศนาและผีความลับและความกลัว เอลลายืนแข็งแกร่ง ทางเดินของเธอชัดเจน
บทที่ 13 ปริศนาห้องน้ำชา หลังจากทำพิธีกรรมสำเร็จและปลดปล่อยวิญญาณบางส่วนเอลล่ารู้สึกถึงพลังและความมุ่งมั่นที่เพิ่มขึ้นเธอตัดสินใจที่จะพักผ่อนในคืนนั้นเพื่อรวบรวมพลังงานใหม่เช้าวันต่อมาเธอรู้สึกสดชื่นและพร้อมที่จะสำรวจความลับที่ยังคงซ่อนอยู่ในคฤหาสน์วอลเตอร์สัน เอลล่าตัดสินใจที่จะตรวจสอบห้องน้ำชาซึ่งเป็นห้องที่เธอยังไม่ได้สำรวจอย่างละเอียดมาก่อน ห้องนี้เคยเป็นที่ที่เลดี้แคทเธอรีนใช้สำหรับการพบปะพูดคุยและดื่มชากับแขกพิเศษของเธอเมื่อเอลล่าเดินเข้าไปในห้องน้ำชาเธอรู้สึกถึงความสงบและบรรยากาศที่อบอุ่นแต่เธอก็รู้ว่าที่นี่อาจซ่อนความลับบางอย่างอยู่ ห้องน้ำชามีเฟอร์นิเจอร์หรูหราและการตกแต่งที่สวยงามโต๊ะชากลางห้องมีชุดชาที่ดูประณีตและถูกจัดวางอย่างเรียบร้อยเอลล่าเดินไปที่โต๊ะชาและสังเกตเห็นว่ามีหนังสือเล่มเล็กๆวางอยู่บนโต๊ะ เธอเปิดหนังสือเล่มนั้นและพบว่ามันเป็นบันทึกของเลดี้แคทเธอรีนเกี่ยวกับการพบปะกับแขกพิเศษบันทึกนั้นบอกเล่าเกี่ยวกับการสนทนาและเรื่องราวที่เกิดขึ้นในห้องน้ำชาขณะที่เอลล่ากำลังอ่านบันทึกเธอได้ยินเสียงกระซิบที่คุ้นเคยดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นเป็นเสียงของเลดี้แคทเธอรีนที่บอกให้เอลล่าตรวจสอบตู้เก็บของที่อยู่ข้างๆโต๊ะชาเอลล่ารู้สึกถึงความตื่นเต้นและความหวาดกลัวที่ผสมผสานกันเธอเดินไปที่ตู้เก็บของและเปิดมันออก ภายในตู้เก็บของนั้นเอลล่าพบกับกล่องไม้ที่ถูกล็อกด้วยกุญแจเล็กๆเธอใช้กุญแจที่เธอพบในห้องสมุดเพื่อเปิดกล่องนั้นเมื่อกล่องเปิดออกเธอพบกับภาพถ่ายเก่าๆของเลดี้แคทเธอรีนและลอร์ดเฮนรี่ภาพถ่ายนั้นแสดงถึงความรักและความสุขของพวกเขาในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิต นอกจากภาพถ่ายแล้วเอลล่ายังพบกับจดหมายฉบับหนึ่งที่ถูกเขียนด้วยลายมือของลอร์ดเฮนรี่จดหมายฉบับนี้บอกเล่าถึงความรักและความห่วงใยที่เขามีต่อเลดี้แคทเธอรีนและลูกๆของพวกเขาแต่จดหมายยังเผยให้เห็นถึงความลับที่ลอร์ดเฮนรี่ต้องเก็บรักษา จดหมายกล่าวถึงการเผชิญหน้ากับพลังงานมืดที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์และการต่อสู้เพื่อปกป้องครอบครัวลอร์ดเฮนรี่บอกว่าเขาได้ซ่อนกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การเปิดเผยความลับของคฤหาสน์ไว้ในที่ที่ปลอดภัย ขณะที่เอลล่ากำลังถือจดหมายเสียงกระซิบกลับมาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นเป็นเสียงของลอร์ดเฮนรี่ที่บอกให้เอลล่าตรวจสอบภาพวาดที่แขวนอยู่บนผนังของห้องน้ำชาเอลล่ารู้สึกถึงความตื่นเต้นและความหวาดกลัวที่ผสมผสานกัน เอลล่าเดินไปที่ภาพวาดที่แขวนอยู่บนผนังและเริ่มตรวจสอบภาพวาดนั้นเมื่อเธอเลื่อนภาพวาดออกเธอพบกับช่องลับที่ซ่อนอยู่ด้านหลังภาพวาดภายในช่องลับนั้นเอลล่าพบกับกุญแจทองคำเล็กๆซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ลอร์ดเฮนรี่กล่าวถึงในจดหมาย ในตอนท้ายของบทนี้เอลล่ารู้สึกถึงความมั่นใจและความมุ่งมั่นที่เพิ่มขึ้น เธอรู้ว่ากุญแจทองคำนี้จะนำเธอไปสู่ความลับที่ยิ่งใหญ่กว่าและช่วยให้เธอปลดปล่อยวิญญาณที่ยังคงถูกขังอยู่ในคฤหาสน์วอลเตอร์สัน เธอตัดสินใจที่จะพักผ่อนและรวบรวมพลังงานเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งต่อไปในการค้นหาความจริงและปลดปล่อยวิญญาณในคฤหาสน์วอลเตอร์สัน